สวัสดีครับอีสานบ้านสาวเฉิมครับผมว่ามือดำครับอยู่อยู่อยู่
เด็ก อยู่ อุ้ยสวัสดีค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะ
ปลาสลิดงาม
หามาปลดหมองมาเนี่ย
เงียบเออ
ได้ล่ะ
มาละโพสเอาเลย ตัวแรกแห่งมันแล้วครับ
อืม ตัวเลขแหกหมานงาม ปลาสลิด บูดา
ว้าวตัวงาม
ปลาสลิดค่ะ
สลิดนี่มันกระเดียดแถวเลย
กระเดิดเอาเลยนี่ค่ะ อืม
อ่าอ่าแปลงมองกันดีเหรอ
เป่งมองไว้ดีๆค่ะ
ไป
ทั้ง
ไปเถอะ
แน่
อ่าแปลงมองกันดีได้อ๋อติดเลยตายนี่ตัวงาม
อันนี้ก็ตกที่สวย
ปลาขาวเลยเนี่ยขาวไปสุด
คุณนะ
มองพ่อมันคือไหลออกนะพ่อ
กระทางน้ำแข็งมาไว้ เนาะ
นั่น
แปลงไว้ดีๆครับ
เบิดมือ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 ครับยิน
เบิดมือมือนี่ ว่าเอาไป
เฮียเฮียเฮีย
<laughs> มาพร้อมเสียงกรีดแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างพี่น้อง เพราะว่าเขาจะเป็นจังหวะนี่โอ้มีแตะโตงงามเถอะ
สี่เส้นงามเลยมั้ย
งามค่ะ
นั่นตีอีกพุ่นน่ะ
ไหนงูดำอยากเห็ดเด้อค่ะ แต่เสริมไว้แล้วเห็ด
พุ่นน่ะเธอเบิ่งเอานี่เธอเบิ่งเอานี่
มามามาพี่น้อง กรีดเลยกรีดเลย กรีดเลยมีแต่ตัวสวยๆ โอ้ยอย่าเอามองมาอีกนี่เนาะเถอะเนาะ รุ่นแบบว่าปลดว่าไหวแล้วนะพี่น้อง
ใส่งามครับ
โดนโดนเชื่อจะมีโอกาสโอ้ยมาเบิ่ง
พุ่นน่ะโอ้เงานี่มีตัวงามโอ้
มาเบิ่งมีแต่ปลาขาวเกพี่น้องแต่ปลาขาวเกรุ่นซีเซน
ปุ่มนี่
ปลาขาวเกเนี่ย ปลาแดดเดียวนี่งามที่สุดเป็นปลาขาวชนิดนี้เด้อค่ะ
งามตุ้ยพร้อมเนี่ยพุ่นน่ะ
ตุ้ยแล้วก็น้องนี่บ่มีแหน่บ่มีเหอะแซ่บ
อ่าปวดเลยโอ้สนุกปวดแล้วครับวันนี้ ตั้งได้ดังไฟไว้แล้ว
ดังไฟไว้กินข้าวเที่ยงน้ำกันอีกค่ะ หอยกระไร แยกกันบ่ได้ เดี๋ยวพอปูกลางเสร็จแล้วให้เรามาหยาบกับในหูดำแล้วเสริมจะไปงุ้มหอย
พวน พุ่นน่ะโอ้ เงานี่
งาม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 
มึงเงานี่มึงเงานี่
อยากมีเป็นสิบตอนเนาะ
อยู่ปะ
อยู่ ไปอยากมีไปอยากมีหมอเป็นสิบตอน โทรหาพ่อปะเถอะ ปะ
โอ้ยเอามองอีก
เออ
มองหาเส้นมา
มองหาเซนมาปะเนี่ย
สาวอีกได้เห็นลูกเต่า
อืมน้ำขวาแล้วมันไหลมาพี่ละปลานะ
โอ้ยเอากะละมังมาซะดี ปลาคอยสิจม
อืมดังปวดเทวะ
นางเซเลยค่ะเพราะว่า
ลูกบ่ได้
ตนนั้นมาเสียนไปก่อนอุ้ยปลางามคัก
รอบเดียวเต็มตาป่ะนี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง มาค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะค่ะ
ปลาฟรีครับเมาเลยครับ
ปลาฟรีค่ะ ไปเลย
ให้ได้เอาไปเลย
โอ้ยโอ้ย เออกระตองเต็บ เลยค่ะนี่
เฮ้ย
ตองเต็บ อืม ตำสามองยังบ่ไหลมาถึงเนาะ
อืม
เพิ่นไล่มาทางนั่น
พ่อเป็นไรกลางเป็นคุณแล้วเนาะ
อืม
นี่
โอ้ยตายมองขาดเบิด เศร้าเด้ ยามน้ำก้นโอ้เป็นเยปลาขาวหมุน นั่นว่าแล้ว
เมื่อวันเนี่ยล่ะ
อืมปลาขาวหมุนไงอีกนิดหนึ่ง
ปลาสูตรปลาเสื่อม ปลากระแยงโอ้โห
โอ้
เอาที่ตรงนี้กันเด้อเลือกเอากันเลือกเอากันเออเออ
น้องพี่น้องพี่น้อง เสื่อมปะเสื่อม
เสื่อมเสื่อม
ปลาราคาแพง ปลาราคาแพง อุ๊ยอุ๊ยเพิ่นมีเงียงตัวเนี่ยเถอะ ถุงมือกับบ่ได้ใส่ อืม เงียงอีกปากมู
ห่วยฉีกได้ไหม
โอ้ยตาย
ห่วย ขาดไปแล้ว
เอาหมองขาดมาเถอะ จะไม่ได้สีมองดิจะสีเอาป่า พ้นฟางเนาะพี่น้องเนาะ
ฟังน้ำป่าครับ
ฟางน้ำป่า นี่ต้องหลายตอน
สวนเลย
นี่นะอันนี้นะนี่เอากระมังนะมานะ มันโจมไหม โอ้ ต้องเอาม้อนเอามองไว้ดีๆ
แปลงดีแปลงดีเขียนน่ะ
แบ่งดีๆทั้งไหนล่ะ
เออทั้งนั้นน่ะเออ คุณทนปนกันที่ทั้งหนามัน
ปลาขาวม้นกับไง พูดอ่ะ
ประสูตรประเสื่อมอีกแล้วสองสาม
ปลาเสื่อม อืม อืม สอนอดสอน
นี่เต็มปะบูอีก
อะไรเงี้ย อืม ต้อง ก็ต้องสนกับสะดุ้งละมือนี่พี่น้อง
สะดุ้งหน่อยๆดิ
อืม ดุ้งหน่อยๆแต่ว่ามันเร็วดีเด้นะ
แต่เขายามมายามแล้วเป็นยัง
อันนี้ยามเอายามเอาเลย ปลาขาวมนดิเนี่ยพี่น้องมึงดูค่ะเนี่ยนั่นท่วงยังไงไปยังนั่นปลาขาวมนเป็นมนสมซื่อ
เพิ่งเปลี่ยนมองกันดีนะเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยว ปวดปากก็ไม่ล่ะ เลย
พอแล้วเดี๋ยวเขาแปลงให้หลัง
อืม น้องมาเบิ่ง ปลาติดเป็นงนเป็นงน สะดุ้งกับมาละ
ได้อยู่พ่อพ่อพูดนะ
งามงามงาม เอาสองเอาสองเซนครึ่งลงเนาะ
เอา เอาสองเซนครึ่งสามเซน
สองเซนครึ่งสามเซนลง
เล่นในใจ สามสี่เซน
มันก็สิถันเพิ่น ป่ายกเหลว
ยกขึ้นนานอืม
เออ
รอบนี้เตรียมตา
เต็มกับตาแล้วก็ใส่งามได้พี่น้องใส่เดียวกันหมด ใส่เดียวกันหมดเลย
แต่ก็หนาวพี่เลยเทศครับ หนาว
ไหนหูดำเราอยากเฮ็ดให้เด้อพี่น้อง
เนี่ยบอลมาอีกแล้วบอลมาอีกแล้ว
จะเสริมให้เราเฮ็ด
มึงเหงานี่ยกขึ้นเนาะ
มือนี่สะดุ้งเก่ามาแต่ว่าบ่หลงดอกพี่น้อง
หากินที่เลยมั้งนี่
หากินแบบนี้เลยมือนี่
ไม่ได้ไรนะครับเป็นไรไหม
บ่ได้ไร
แปลงดีๆแปลงดีๆอ่าหันโอ้
พี่น้องลูกกระเทียมอีกแล้วเธอเลิกแล้ว
งนนี่
น้ำพอเธอจากเฟนเธอ
สามเซนเดี๋ยวขยามอีก
เออ อันนี้เขาอะไรเนี่ย
สี่เซน
เอออุ้ยเขาอยากได้เอาซีเซนมาลงนี่โทรหาพ่อดูเถอะ
พุ่นใส่ไปพุ่นอีกสี่เซน
เออโทรหาพ่อหาเซนมาอีกดูเถอะ ก็เขาสับสนไม่ใช่ละ
น้ำพอตา ฮ่อเอานี่
มองพอเธอเหมือนแล้ววะ
เบิดละเหลือที่สองเซน กับสามเซนครึ่ง
รู้ประมาณหรอ รู้แต่
อยู่เถียง
รู้เสียงวะ ไปบอกเขานี่ อืม น้อง พันพลาดโอกาสมื้อนี้คือ ว่าได้แล้วเนาะเธอเนาะ
เหลืออีกน้องหนึ่งหางนั่น
อีกน้องหนึ่งอยู่
นี่ เดี๋ยวมันล็อกไว้ มันหยิบล็อกหางนี้ก่อน
อืมปลาเสียมนี่ทอกันหมด
ส่วนเนี่ย ยังบ่ได้เครื่องตอนอยู่
ผมไม่ได้เคิงตอนพี่น้อง ปลาหนังงามค่ะ
โอ้ยเปีย
โอ้ย
ปล่อยแต่ป่า
ไว้แต่ป่าพี่น้องสองตัวแล้ว ดู
โอ้เหงานี่เหรอ มึงยกขึ้นนี่เถอะ ยกเงานี่ขึ้นนี่
เดี๋ยว พี่น้อง
พูดน่ะ
มองเราก็เป็นจริง ลูกกันได้มองลูกหน่อมองหน่อยๆนะเนาะ ว้ายนั่น
เออ
บ่ไหวแล้วพี่น้อง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
มันล้นนะ มันตื่นเต้นน้ำป่าแล้วก็ล้นพี่น้อง เขาต้องใจเย็นๆทำสมาธิก่อน
เนี่ยเต้นไม่แล้วไป
ไปเลยเพิ่นเหงาเลยล่ะ
พูดไหนนี่ปลางามไหมวะ
แต่สะดุ้งมันสิงามเด้ ปลาขาวหมุนปลดง่ายไง แต่ว่าหลุดมือไง
เรื่องเหงานี่
สอนละสอน
เรื่องเหงานี่เรื่องเหงานี่ อืม
หอยกับค่อยว่ากัน หอยกับค่อยว่ากัน
นี่เหรอ
ไปทางใดไปไหนวะ นี่ครับนี่นี่ เกี่ยวไว้เกี่ยวไว้
ตั้งใจได้เป็นกระสอบเลยดักอยู่นั่น
เนาะ โอ้ไม่ย้ายกลับมา
ย้ายกับมัน
ไม่ย้ายตึกกระดุง ไป ยามอยู่นี่ละเมดมือน้อง
ยามอยู่นี่เบิดมือครับ ติดอยู่เบิดมือกัน เต็มเต็ม
เอ๊ะไปซื้อน้ำแข็ง
เดี๋ยวก็ไปซื้อน้ำแข็งมาใส่ ปลากระป๋องเอาไปก่อนเด้อ
แล้วก็พอมาปลด
ปลากระป๋องเอาไปก่อน
ไปก่อนเดี๋ยวเขามีเวลาเขามาปลด
เอาว่าหลังมันคือไหลเนี่ยมองพ่อคือไหล
พอเธอไหลมอง
เนี่ยตีแล้วมองไปว่าวันไง
ปลาจะหลุดมือ
เนี่ยมันตีแล้วต้องแล่นแล่นเอามาสูงเงี้ยก่อนเถอะเดี๋ยวมาสูงเงี้ยก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปว่าเป็นสูงเงี้ยก่อนจะไป ไปเถอะไปตัวนึงก่อน
ไปรถวะไปดอกนะยามไปเลย
พูดอะติดแล้วติดแล้ว
อืมเดี๋ยวเบิ้งกล้องนะเถอะ แล้วอยู่นี่เก่าพวกไหนนะโอ้ยคนขันกับนี้เนาะ
ยกสูงสูงยกสูงไปแล้วเห็นมั้น่ะ สูนน่ะ
ลูกมองก็เป็น
เห็นว่าสูดไปแล้วเห็นมั้
เออมาประทันคือเก่าเนี่ย มาประทันคือเก่า
นี่เฮ้ยตรงเอาตรงเอาตรงเอา ตรงเอาตรงเอาตรงตรง ตรงเอาเออตรงเอาเออเออตรงเอาเออ ตรงไว้ตรงไว้
อยู่อยู่
แก้ว
เกี่ยวยังมึงเกี่ยวถาม เห็นมันเข่าในขอบกัน
ย่า แปลงให้ดีแปลงมองให้ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้บ่พ่ออยู่ปะ เอา เอาเอาตอนนี้ก่อนตอนนี้ก่อน ตอนนี้สุดก่อน
ไหน
ตอนสี่เส้นนี้สุดก่อน เนี่ยตีแล้วตีแล้วตีแล้ว ตรงไปตรงไปตรงไปตรงตรงเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงไปก่อนตรงไปก่อนตรงไปซุ่มไปเออ
โอ้ ตัวนี้อ่อนยังไงค่ะ
อืมตรงไปกันตรงไปกัน เนี่ยยายยกไปยายเต้นแล้วยาย เต้นแล้ว
โอ้บุญน้ำพ่อนะ เหินเบิ้งพ่อ
นั่นเต้นแล้วยายเห็นไหม
เด็กนี่เอ้า
โอ้ยไปแต่ป่านี่
หลุดเนาะ
เธอเธอมึงเนอะ
เอาเอา นี่ตัวใหญ่พี่น้อง
พ่อมาลักมาสักไปเนี่ยมองว่าไหล
โอ้ยอยากเอาหอมมาตาก สักกันนี่
ดิทางนั้นก็ดุงย้ายนะ นี่เธอมึงนี่ ติดงน
ประสูตรล้วน
ไม่เห็นป่าเลยป่าเต้นกันเลยยายอ่ะ
ๆยกย้ายยก
ยกยายยกมาหน่อยเถอะยายยกยายเออ โอ้ แล้วหนาวละ อืมหมาหนีว่ะ
เอาไปเท้าดูดมาเถอะ
ดูจูมันเนี่ยขวดไหมดิ
อืม
คนดูเท่ากับไรมองอยู่แล้ว
เย็นคือน้ำแข็ง
นี่นี่เธอประสูติแล้วประสูติแล้ว
โอ้โห
โอ้โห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 
โอ้หมาพี่น้องมึงบรรยากาศให้ให้บรรยากาศพี่น้องมึงเนี่ย
พูดครับบรรยากาศ กินแล้วสุดท้ายแล้ว อีกตัวนึงป่ะไปเอาสามเซนมานี่
เตะ
นี่สามเซน ไปไปไหลดีๆว่า ฮะ มา นี่ตีเลยเอาไหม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  ตุ้มไปตุ้มไปเออ
ไปเอามองมาอีก
เบื่อแล้ว
ให้แม่ไปเอายุเหียงมาอีก โอ้ยอยู่ดีๆนะอยู่ดีๆนะ อืม
แก้ว
อืม เดี๋ยวอีหยังเถอะ
เกี่ยวได้ดีเนาะเยี่ยมเนาะ ไปใส่ยามไปครับไป อยู่ปะอยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ตุ้มโมตุ้มโมตุ้มโม
โอ้ย ฉันของมองแต่ของ
ตุ้มโมตุ้มโม ตุ้มโมตุ้มโม ตุ้มตุ้มตุ้ม
<laughs>
ไม่ได้ไป
ได้เยอะ
ไปแปลงมองกันดีแปลงมองกันดี ไปครับนี่นี่ตัวนึงตัวนึง
ไกลไป โอ้ยอย่าเปลี่ยวหาเซนมันเนาะ
อันนี้เซงหางเลย หืม
เอาสามเซนปุ่นเนาะ
ไปครับแปลงมองดีแปลงมองดีแล้วยานไปแล้วนะ
ไปยกไง
ไปครับพี่น้อง ตีไปสูตรครับ อันนี้มองห่างนี่เหรอ
ว่ามองห้างปะเนี่ย
มองห่าง
อืมติดตะประสูตรพี่น้อง ตัวใหญ่ๆย้ายหาเอาได้ยัง
แปลงมองดีๆเลย ไปครับ
โอ้ย
โอ้ยหลุดซ้ำตัวนี้นะ จะดึงสั้นมันจะหลุด
เขาฐานมันสั่นเนาะ
ตุ้มค่อยตุ้มหมอ
ว่ามันยังไม่ติดมั้งหันนะ โอ้ยเมื่อยพี่น้อง
มาตุ้มหมอค่อยตุ้มหมอ ค่อยตุ้มหมอค่อยตุ้มหมอเออ นี่ตีแล้วตีแล้วหุ่นหุ่นตีแล้ว
กินแล้วป่ะ อืม
เอาใส่ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตีตอนลุ่ม
เดี๋ยวนะ
ตีตอนลุ่มตอนลุ่มตอนลุ่ม นี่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 
เด
ตุ้มหมอตุ้มหมอ ไปตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวนะพี่น้อง
นี่ค่อยตุ้มหมอค่อยตุ้มค่อยตุ้มตัวนี้ตัวนี้ มาสูตรงามงามครับ
พี่จะประสูตรเนาะ
นั่นไป เอาไปก่อนเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมอง ตีดีกันเถอะ
อืม
ตีมขังมันตัวเนี่ย เห็นว่าตัวนี้ไก่คือมองมือ อืมอืม
เป็นน้ำป่าพี่น้อง
ฝาติดดีทุกตัวไปครับ ไปดีครับครับ ไปครับยามไปเลยวะพอละตัวนั้น
โอ้ย
ประสูตรไปยัย
โอ้ยพี่น้อง เล่นน้ำป่าค่ะ
นี่อีกเดี๋ยวก็เดี๋ยวฉันจะไล่ไหมแบบนี้
เดี๋ยว
พ่อยายไปปลดตัวนี้นะครับตัวใหญ่ ไหนวะ
อืม
นี่ตัวงามเนาะ
ตัวหลงงามพี่น้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ป่าป่าป่า
เหยียบมันก็ได้ปะ
ป่ากันแล้ว โอ๊ยไปละ
ไปครับ
โอ้มีแต่ปลาขาวเกตัวงามพี่น้อง ซื้อน้ำแข็งมานอกกัน ซ้ำนี่แหละขัวไง หน่อยไรก็ไม่
อืม
เพื่อไทย
ไหนวะ
อ๋อ ต้องหากอกเขียด้วยเนี่ย โอ้ย
พูดแล้วมันไล่ออกมาพูดแล้วมันนี่
อืม คุณบ่กวน คุณบ่กวนบ่บัวเนาะ
ไป ไป ไหลกันครับพี่น้องได้ไหลแล้วครับไป
อืมมึงดูพี่น้อง
รอบแรกมาเถอะ
คุณน่ะ
รอบแรกครับ
รอบแรกค่ะ
นี่ครับได้ไหลครับ
เบิ้งพี่น้องคุณน่ะผลงานค่ะเต็มกระตาเลยพี่เจ้าประสูตรตัวนี้ไงค่ะ หมดพลัง คลิปนี้ก็จะขอไว้สักนี่แหละเด้อค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอยู่ในน้ำเด้อค่ะ มื้อนี้พามามันหมาเนาะค่ะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
เมื่อยพี่น้อง